สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับช่อง pondday and Nonny นะครับปอนจะมาอัปเดตน้องคุณหญิงนะน้องคุณหญิงก็ได้ตั้งครรภ์นะฮะแต่ปอนก็ไม่รู้ว่าน้องตั้งครรภ์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะนี่นะทุกคนปอนจะมาเอ้ยเจคอบอย่าทำอย่างนั้นลูกวันนี้ปอนจะมาอัปเดตนะฮะน้องคุณหญิงตั้งครรภ์นะฮะแต่ปอนก็ยังไม่ได้เอาน้องไปอัลตราซาวน์นะฮะว่าน้องได้ลูกเพศอะไรมาบ้างนะฮะก็คิดว่าน่าจะตั้งครรภ์มาได้สักพักแล้วนะปอนก็ไม่ได้สังเกตนะฮะ เดี๋ยวปอนพาทุกคนไปดูน้องคุณหญิงเป็นแมวที่ปอนไม่ค่อยได้อัปเดตลงเท่าไหร่นะฮะนี่ไงคะน้องคุณหญิงสวัสดีค่ะ น้องน่ารัก เป็นสกอตติชโฟลด์ขนยาวนะฮะอันนี้ที่ขนไม่ยาวมากเพราะว่าเพิ่งตัดขนไปเนาะ ก่อนน้องจะตั้งครรภ์นะฮะ เอ๊ะสวัสดีค่ะหันหน้านี่ก่อนอายอายอาย อาย ดูขี้ตาขี้ตาน้อง เจคอบ ทำไรอ่ะ ทำไรครับ ทำไร ดู
หวีขนให้เจคอบเนี่ยต้องหลอกด้วยนะแบบไม่งั้นมันไม่ให้หวีเออมันดุมากเลยเจคอบเนี่ย
เหรอ <laughs> ทำไมดื้อ
เราเลี้ยงแบบเขามาเป็นปีแล้วเนาะ นี่เลี้ยงแบบอยู่กับเรามาหลายปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่ตัวเล็กๆ
ดื้อมากเลยตัวเนี้ยเห็นไหม
ไอรินดื้อกว่าดู
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเจอเขาแล้ว
ดูเจคอบสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอะไรมา
เพราะดูหูมันดีดดิ
อะไรจะสู้ป้าเหรอ
ทุกคนจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแมวหูพับนะ ที่เราโฆษณากันคลิปแรกๆอะเธอ
อืมใช่แล้ว
ว่าไอเจคอบเป็นแมวหูพับ
แต่ดูสิ
ที่จริงตอนนี้ <laughs> ดีดแล้วนะ แอร์เปิด22องศานะจ๊ะ
ดู
ขาวมาก
ดูนี่ชอบมากชอบมากเลยเนี่ย
เป็นแมวที่นิสัยเหมือนหมานะ
ชอบมากให้เกาพุงเนี่ยโอ้โห สวยมากดูไข่ดิอิจับไข่หน่อย
<laughs> อย่าไปทำไข่มันไอรินค่ะไอรินลงมาไอริน
<laughs> จับไข่
ไอริน ไอรินไม่สนใจเห็นขาไอรินไหมทุกคนดูลบ <laughs> ไอรินลบ
ให้ป้าจะหวีขนให้ มีขนให้นะเนี่ยจะชอบมากจะนิ่ม
ไอรินมาแล้วไอรินมาเร็วมา สาวน้อย ไอรินรู้สึกเหมือนไม่โตเลยอะตัวเล็กเท่าเดิมเลย
ป้าหวีขนก่อน
มาป้านอนหวีขนก่อนหลบ น้องถึงขนร่วง
ก็แมวมันขนร่วงอยู่แล้วเราต้องหวีให้เขาทุกวันอาหารจ้าหนูกินอาหารแล้วก็หนูก็กินบาฟด้วยทุกวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูไม่อ้วนหน้าอ้วนปะ
ไอรินไม่กินบาฟอะเขาเลี้ยงตลอดมันบอกมันว่าเหม็น
หรอ ไอริน หรอ
มันไม่กิน
แต่แท้เจคอบนะเจคอบจะแย่งกินตลอดเลยใช่ไหม
อาหารดิบ เจคอบกินบาฟ
จะมาแนะนำคุณแม่กันนะครับก็คือคุณแม่เนี่ยจะมอมแมมนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้อาบน้ำให้เพราะตอนนี้คือคุณแม่เนี่ยกำลังท้องเห็นไหมทุกคนเห็นท้องไหมโอ้ ดุมากเลยคุณแม่จะดุมากแบบอารมณ์คนท้องอ่ะทุกคนแบบ
เออดุมาก
ก็จะเวียงเวียงนิดนึงเดี๋ยวคอยดูคนให้ฟัง
ที่จริงอยู่กับเรามานานแล้วแต่เราไม่ค่อยเอามาเปิดตัว
ใช่
เพราะว่าน้องแบบขี้อายมาก
ใช่คือแบบเนี่ยขี้อายแล้วก็
พี่ดูขี้ตาน้องดิ
ขี้อายแล้วก็จะดุมากนะทุกคนแบบนี่
เข้าไปแล้ว <laughs> ออกไป
คือแบบ มันไม่เชื่อฟังเลยนะคือแบบเราเลี้ยงแมวเนี่ย3-4ตัวเนี่ยเลี้ยงแมวเนี่ย3-4ตัวนี่คือนิสัยแต่ละตัวนะคนแบบไม่เหมือนกันเลยนะใครบอกว่าแมวเนี่ยนิสัยเหมือนกันนี่แบบขอคัดค้าน
เนี่ยดูเจคอบอะ
ทำไม
มันไล่ตะครุบเขาไง
หรอ
เจคอบ เจคอบ
อ๋อนี่ติดตาตีเลย
พระคุณหญิงขา ตอนนี้คือผ้าม่านคือไม่เหลือแล้ว
ก็ใครที่เลี้ยงแมวต้องเตรียมใจนะคนอันนี้คือเราซื้อบ้านมาแค่ได้ปีเดียวใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราพังมาทั้งหลังเลย
ผ้าม่านพังแล้ว โอ๊ยโอ๊ยน้องไม่ดึงเออน้องไม่ดึงไงน้องไม่นิ่ง
อ๋อยังไงอะ
ระวังนะระวังโดนเนื้อนะ เก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง <laughs> เคิมค่ะหลับเลยเคิมแล้ว เราแค่ตรงนี้ใช่ไหม เก่งเก่งเก่งคุณหญิงเก่งค่ะ ไอ้นี่มันจะได้ ให้มันมีที่ดูดนมใช่ไหม ให้มันคุณหมอผ่าเหรอ ค่ะเก่ง
แบตเตอรี่ไม่เข้าเรื่องของเรื่อง คนหนามาก ข้างบนนม เต้าบนอีกแล้วเนี่ยต้องถอยมาเลย
อีกสองเต้าค่ะ ใช่ไหม เหลือหมดแล้ว
ต้องนี่ดูนี่ครับ ลองถ่ายดูนะ
นี่ไง
คือแบบนี่ทุกคน ไปฟินกันข้างหลังละ
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยไปบีบให้นะ
เก็บเลยโอเคปิดคลิปหน่อย
ยังไงก็ฝากอย่าลืมนะครับพี่อานนท์ไม่ค่อยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะลงคลิปให้บ่อยๆเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามเด็กๆที่บ้านเราด้วยนะครับ